วันนี้เราจะนำเสนอเจ้า Pajero สองจุดสี่ Elite Edition ครับ เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมระบบ Cruise Control แถมมี Paddle Shift รถคันนี้ห้องเครื่องสวยมาก น็อตเดิมไม่มีการการแกะการถอด ฝากระโปรงหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมด เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการรถโคตรสวยกับเซลเต้ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ วันนี้เราจะนำเสนอเจ้า Pajero สองจุดสี่ Elite Edition ครับ เรามาชมความงามของรถคันนี้กันนะครับผม คันนี้เราจะได้ชุดแต่งเป็น Elite Edition ครบนะครับ กระจังหน้าดำ พร้อมด้วยสัญลักษณ์ Pajero Sport ไฟหน้า Daytime Running Light พร้อมด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ล้ออัลลอยสีดำ พร้อมคิ้วซุ้มล้อสีดำ เป็นชุดแต่งที่จะมีเฉพาะในตัว Elite Edition เท่านั้น ด้านหลังไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี พร้อม Daytime Running Light จะได้สปอยเลอร์สปอยเลอร์หลังเป็นสีดำนะครับ คันนี้พร้อมเดินทางเรามี rack หลังคาติดมาให้พร้อม ภายในห้องโดยสารนะครับ หุ้มเป็นหนังสีน้ำตาล พัฒนามาเพื่อลดความร้อนจากแสงแดด บันไดข้างสแตนเลสพร้อมไฟ พร้อมด้วยจอ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว มีฟังก์ชัน Smartphone Link Display Audio สามารถเชื่อมต่อ Apple Android Auto Android ได้เลย หรือ Apple CarPlay เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด พวงมาลัย multifunction นะครับ พร้อมระบบ Cruise Control แถมมี Paddle Shift คันนี้รถสวยครับ มือเดียวป้ายแดงเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร เบาะผู้โดยสารด้านหลังพร้อมใช้งานนะครับ legroom กว้าง เดินทางสะดวก พร้อมด้วย ยู เอส บี พอร์ตไดสองจุด พร้อมด้วยปลั๊กไฟ สิบสอง โวลต์พร้อมเลยครับสำหรับการชาร์จแบตระหว่างเดินทาง ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างขวางนะครับ สามารถพับเบาะแถวที่ สาม เป็นที่เก็บสัมภาระได้เลย หรือสามารถปูผ้าเป็นที่นั่งเล่นได้เลยครับ เรามาพร้อมกับภายในที่ปูด้วยหนังสะอาดรอบคัน ด้านหลังเรามาพร้อมกับ power outlet นะครับ กับที่วางแก้วพร้อม เรามาดูห้องเครื่องรถคันนี้กันนะครับ รถคันนี้ห้องเครื่องสวยมาก น็อตเดิมไม่มีการการแกะการถอด ฝากระโปรงหน้าเดิมทุกอย่างเดิมหมด เม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบ ตัวนี้มาพร้อมเครื่องขุมกำลัง สองจุดสี่ ลิตร วี จี Turbo นะครับ กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะ สำหรับรถโคตรสวยคันนี้นะครับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ Elite Edition ปี สองพันสิบเก้า เป็นรถมือเดียวไมล์น้อย เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตร เราเปิดราคาที่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาท สนใจติดต่อเซลเต้ได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ หก สาม ห้า ห้า สอง ได้ทั้งโทรและไลน์นะครับ ยินดีบริการขอบคุณครับผม